สวัสดีค่ะ ทีนี้เรามาดูยาดมสมุนไพรที่เราทำไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วกัน ตอนนี้ก็ประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนแล้วนะคะ ที่เราได้หมักสมุนไพรไว้ ส่วนผสมส่วนประกอบหรือว่าวัตถุดิบในการทำสมุนไพรก็จะมีเป็นสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหยที่มีผลที่มีประโยชน์ต่อระบบหายใจเกือบทั้งหมดนะคะ ก็อย่างเช่นพวกกานพลู โกฐหัวบัว โกฐสอ อบเชย สมุนแว้ง ดอกจัน กระวาน พริกไทยดำพวกนี้ค่ะ ก็จะมีอีกหลายๆตัว แล้วก็ส่วนน้ำมันที่จะมาผสมกับสมุนไพรก็จะมีพิมเสน การบูร เมนทอล น้ำมันยูคาลิปตัส ส่วนผสมเหล่านี้ก็คือให้เท่ากันทั้งหมดเลยนะคะ อย่างโหลนี้ที่เราทำเนี่ย จะใช้ส่วนผสมทั้งหมดก็คือชนิดละ 20 กรัม ก็จะมาแยกผสมสมุนไพรตัวหนึ่ง แล้วก็น้ำที่สำหรับผสมอีกตัวหนึ่งค่ะ